ฮัลโหล Socialcam ฝากถึงอีโลกสวยนะ อีนางชะนีน้อยตัวหนึ่งนะ ที่มันมาคอมเมนต์ใน Facebook กู โอเคปะคือใช่กูเป็นคนใต้โอเค มึงเข้าใจป่ะว่ากูเป็นคนใต้ซึ่งที่กูด่า Facebook อ่ะ ที่กูด่าไอ้บรรเจิดประเสริฐศักดิ์อะมันด่าว่าคนใต้นะทำให้ประเทศไทยตกต่ำเออโอเค กูเข้าใจนะเว้ยเออว่าการประท้วงมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันเป็นสิ่งที่ผิดแต่พวกกูประท้วงเพื่ออะไร ประท้วงเพื่อว่าปากท้อง เออ คือพวกกูไม่มีรายได้ เข้าใจป่ะถ้าไม่ตัดยางก็ไม่รู้จะทำอะไร มึงจะให้พวกกู ให้ภาคใต้ที่อากาศร้อนๆอากาศเย็นๆสักคิดคิดหุยหุยตอนหัวหลงลุงปลูกสตรอเบอรี่ปลูกแอปเปิ้ลปลูกลิ้นจี่เหรอมึงให้พวกกูทำพนันเหรอถ้าทำได้พวกกูทำไปแล้วอีดอกนี่คือคือกูทำไม่ได้ไง คือกูต้องเลยต้องปลูกยางปลูกป่ามึงเข้าใจป่ะถึงที่ประท้วงนี่กูประท้วงหน้าบ้านแม่มึงหรือเปล่าก็ไม่กูไม่ได้ไปประท้วงหน้าช่องคลอดแม่มึงเลย คือพวกกูประท้วงที่จังหวัดของพวกกูเองเข้าใจปะคือประท้วงที่ภาคของพวกกูเองกูไม่ได้ไปทำภาคอื่นเดือดร้อนเข้าใจปะกูไม่ได้ทำจังหวัดอื่นเดือดร้อนคือ มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่คนในพื้นที่มึงไม่เข้าใจมึงไม่รู้เรื่องเข้าใจปะมึงก็แบบมาคอมเมนต์แบบว่าคอมเมนต์มามาไปไปมึงกับพี่ข้อส่วนบุญโอเคกูเข้าใจนะเว้ยแต่มึงไม่ต้องมาสั่งสอนกูเข้าใจปะว่ามึงไม่ต้องมาบอกว่ากูน่ะคือปัญหาของชาติเหยียดเมมกูทำไม่ได้กูด่าแค่นี้ทำเป็นปัญหาของชาติเลยไอ้พวกที่ว่าเผาบ้านเผาเมือง ที่มันคิดจะหล่มชาวนั่นคือปัญหาของอะไรปัญหาของโลกหรือปัญหาของชาติปัญหาของประเทศหรือปัญหาของใครฮะกูด่าแค่นี้มึงมองปัญหาของชาติอีควายมึงคิดได้มึงเอาสมองส่วนแปดมากส่วนไหนมึงคิดฮะคือมึงคิดบ้างไหมว่ากูน่ะออกแบบปองปองผาของกูเออโอเคมึงเข้าใจปะประเทศไทยทุกคนรักประเทศไทย ภาคอีสานเขารักภาคอีสานภาคเหนือเขารักภาคเหนือกูคนใต้กูก็รักภาคใต้เพราะฉะนั้นไม่มีใครคือไม่มีมากตัวไหนที่จะมาด่าภาคของกูได้โอเคปะถ้าด่าภาคกูกูด่ากลับแน่นอนไม่ต้องห่วงเขานะด่ากูกูยังด่ากลับซึ่งมึงโหลกซวยมาจากไหนมึงห้าว่ากูด่าพ่อแม่คนอื่นมัวตัวอีดอกกูด่าแม่มึงสักยังกูยังไม่ได้ด่าพ่อแม่มึงเลยมึงอ่านหนังสือไม่เข้าใจอ่านภาษาไทยไม่เข้าใจมึงก็ห้าว่ากูด่าพ่อแม่มึงห้ากูลำปั๊มของครัวมึงอีควายมึงเข้ามาคอมเมนต์เฟซบุ๊กกูเองกูไม่ได้เชิญมึงกูไม่ได้จุดถูมึงมาเองมาจากอย่าแม่มึงข้อส่วนบุญมาถึงมาติดบ้านกูถึงมึงก็มาด่ากูอีควายไม่ต้องมาสั่งสอนกูเรื่องของกูที่มึงบอกว่ามึงจะมากวดน้ำให้กูนะกูแนะนำให้กวดให้กูเซ็ตตึกกวดให้ตัวมึงเองกันเพราะว่าการกวดน้ำไม่จำเป็นต้องกวดให้คนที่ตายแล้วกวดให้คนที่เป็นด้วยเหมือนกันเพราะมันจะได้อยู่มีสุขไง มันจะได้ปากไม่มาจะได้ไม่ต้องแบบว่ามาคอมเมนต์เฟซบุ๊กคนอื่นถึงแบบมาดราม่าใส่เฟซบุ๊กตัวเองว่าทุกคนนู่นคนนี้ดะมึงอย่าเป็นนางเอกอีดอกเออโอเคกูยอมรับว่ากูเป็นนางมาลายแต่กูก็ไม่ใช่คนตอแหลแบบมึงเข้าใจปะคือมึงตอแหลมึงอาจจะตอแหลในเพื่อนให้เพื่อนในเฟซบุ๊กมึงเข้าใจว่ามึงเป็นคนดีโอเคกูเข้าใจกูรู้เรื่องแต่มึงไม่ต้องมาตอแหลในเฟซบุ๊กกูเข้าใจปะที่กูคอมเมนต์อ่ะมึงเห็นปะกูด่าพ่อแม่มึงไหมกูด่าครอบครัวมึงไหมไม่มึงอ่านเองเออเองอยู่คนเดียวมึงเหมือนคนบ้าคนประสาทแบบมึงต้องไปโรงพยาบาลศรีธัญญาสุราษฎร์อย่างเดียวกูบอกแค่นั้นคือโอเคกูคนใต้กูเข้าใจนะเว้ยว่าตอนนี้อาจจะมีคนหลายๆคนไม่ชอบคนใต้ไม่พอใจคนใต้กูเข้าใจโอเคกูรับได้จุดนี้แต่กูรับไม่ได้ที่มึงมาสั่งสอนกูมึงบอกกูคือปัญหาของประเทศอีดอกกูไปทำให้ประเทศล่มจมตอนไหนกูไม่ได้เล่นไลน์นะเว้ยเออ กูไม่ได้แบบว่า ไปเผาบ้านเผาเมืองกูไม่ได้ไปคิดล้มเจ้านี่กูไม่เคยคือนี่ไม่นี่ปัญหาของประเทศมึงเข้าใจปะแต่กูไม่ได้ทำจุดนั้นคือแสดงว่ากูไม่ใช่ปัญหาของประเทศเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องบอกว่ากูทำให้ประเทศไทยตกต่ำเพราะว่าถ้าประเทศไทยมันจะต่ำมันไม่ใช่ต่ำเพราะกูมันต่ำเพราะคนอื่นมึงไม่ต้องให้กูเอ่ยชื่อว่าเพราะใครนะเพราะกูก็ไม่อยากจะเอาบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องโอเคปะคือกูอยากจะบอกมึงนะถ้ามึงโลกสวยมากๆมึงไม่ต้องเข้ามายุ่งกับเฟซบุ๊กกูโอเคกูยอมรับว่ากูเป็นคนปากมาก แรงยาพูดไม่เพราะถ้ามากูมีการศึกษาไหมกูมีการศึกษาแต่กูเลือกที่จะพูดดีกับคนที่เข้ามาดีกับกูคนไหนแรงมากไม่แดกกูก็แรงมากไม่แดกคนไหนมากวนตีนกับกูกูก็กวนตีนกลับไปเพราะว่าฉะนั้นกูเป็นคนไม่ยอมคนโอเคปะคือโอเคมึงจะด่ากูกูด่ามาเลยด่ากูด่าเจาะจงกูว่าอีฟาอีอานิซ่าโอเคกูเข้าใจแต่ไม่ต้องเอาผักใต้กูมาเกี้ยวเข้าใจปะผักใต้อยู่ของผักใต้เขาอยู่กันมาตั้งนานอยู่ก่อนมึงอีเกิดละก่อนพ่อแม่มึงอีเกิดบรรพบุรุษปู่ย่าตายายมึงอีเกิดละคือเข้าคูประเทศไทยมานานเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องเสือกจะด่าให้ด่ากูตรงๆไม่ต้องด่าผากูโอเคปะ เออซึ่งกูก็แบบโกรธแล้วกูก็วิบแบบหมากูอยากรู้ว่าเหยียดแม่มกูไปขี้มันหัวบันใครนักหน้าที่ว่าแบบกูด่าแค่นี้ทำไมต้องเป็นประเทศเป็นปัญหาของประเทศกูไม่เข้าใจอ่ะเออคือ ถ้าแบบกูเป็นปัญหาของประเทศนะอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงกูไม่ใช่นักโทษนี่คดีนะเว้ยกูไม่ได้คุณนี่ข้ามชาตินะเว้ยนี่กูยังอยู่ในชาตินะเว้ยเออคือแบบไม่ต้องเสือกเข้าใจปะเฟซบุ๊กกูกูจะด่าใครก็ได้เรื่องของกูเฟซบุ๊กกูกูย้ายเข้าใจปะเพราะฉะนั้นถ้ามึงไม่ชอบกูก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ไม่ต้องมากดติดตามกูเข้าใจปะเพราะกูไม่ได้แคร์คือว่ากูอยู่ของกูได้กูมีเพื่อนกูไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเป็นร้อยเป็นพันคนกูมีเพื่อนสองสามคนที่เขาเข้าใจกู มีครอบครัวที่เขารักกูโอเคแค่นี้กูอยู่ได้กูไม่ได้ไปขอตังค์แม่มึงไม่ได้ขอตังค์ข้าวใครกินเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสือกเรื่องเฟซบุ๊กกูกูจะด่าไอ้บันเจิดมันก็เรื่องของกูกูถามนิดนึงไอ้บันเจิดนี่พ่วมึงหรือเปล่าก็ไม่ใช่มึงเสือกเองมึงเดือดร้อนเองอีโลกซวยถ้าโลกซวยช่วยไปไกลๆส้นตีนกูโอเคปะกูเกลียดเจ็ดแหมมเข้าใจปะโอเคบ๊ายบาย